สวัสดีครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับ ผมช่างเอ๋นะครับศูนย์ซ่อมเอเซอร์วิสนะครับ วันนี้ก็เป็น งานช่วงเช้านะครับ <coughs> วันนี้ก็มี งานซ่อมเล็กๆน้อยๆนะครับ เครื่องอัดฉีด แล้วก็ เปลี่ยนหัวเกียร์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ATV นะครับสำหรับ ATV ตัวนี้ก็ มีปัญหาอะไรมาวะ
ไฟไม่ออกครับสตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทไม่ติดสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ น่า เท่าที่ช่างตรวจเช็คดูนะครับ ก็เป็นที่ ขดลวดจานไฟนะครับ เกิดจาก ตรงนี้ ตรงนี้เลย เกิดจากเติมน้ำมันผิดฝั่งนะครับ น้ำมันเครื่องเขาอยู่ฝั่งนี้นะครับเขาให้เติมฝั่งนี้ เติมฝั่งไหนวะ นี่ฝั่งนี้แน่ ต้องแกะฝั่งนี้ออก แต่ว่าดันไปเติมฝั่งนี้ ดันไปเติมฝั่งนี้นะครับ เนี่ยคิดว่าเป็น ทางเติมน้ำมันเครื่อง แต่ตรงนี้เขาเป็น mark ให้ดูจานไฟ mark จุดระเบิดนะครับ นะฮะ ที่เขาทำมาคือเหมือนมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าครับ เป็นเครื่อง lifan นะครับ เหมือนตัว4จังหวะทั่วไปนะครับ เหมือนเครื่องพวก Honda Wave อะไรเงี้ยเป็น mark จุดระเบิดตรงนี้ ดันไปเติม เสียหาย เสียหาย นะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนมัดข้าวต้มคอยไฟใหม่ เพื่อนะครับ เพราะว่าไฟตรงนี้นะครับ ตรง ชุด CDI นะครับ ชุดคอยบน เข้าคอยหัวเทียนใช้งานไม่ได้ ก็เปลี่ยนเรียบร้อย ตอนนี้ระหว่างประกอบนะครับ ก็น่าจะเสร็จวันนี้
ต้องต่อหน้า
นะครับ ก็ มาที่ศูนย์ซ่อมเอเซอร์วิสได้นะครับ รับจบให้นะครับ ตอนนี้
เอาสายลงก่อนแล้วก็ค่อยปิดเทอม
รับจบให้นะครับ คันนี้ก็ น่าจะได้กลับบ้านวันนี้แล้วนะครับ หลังจากที่จอดมา2วันรอคอยไฟนะครับ ซึ่งเป็น lifan เครื่องนอก ก็เลยหาของ ก็หาไม่ยากหรอกครับ แต่ว่าใช้เวลาสั่งนิดหน่อยนะครับ ก็ทำการ ประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจก็เอามอเตอร์ไซค์เรารับซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ แล้วก็ งาน service มอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์นะครับ งานเกษตร รับหมดนะครับ เครื่องมือช่างนะครับอ้าวติดเรียบร้อยนะครับ นี่ ตอนแรกมานี่งงกันใหญ่นะครับว่าเอ๊ะทำไมเครื่องไม่ติดเปิดไปเปิดมาสาเหตุจากเติมน้ำมันผิดฝั่ง งานเข้ายาวๆ สนใจก็มาได้นะครับมาตรวจเช็คได้แล้วก็มีติดปัญหาอะไรก็ มาพูดคุยกัน ศูนย์ซ่อมเอเซอร์วิสครับ